ສະບາຍດີທັງພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະມາພົບກັນຄືເກົ່າເນາະ ກັບຊ່ອງພື້ນບ້ານ ຊາແນວ ເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາຈະເຮັດຄລິບນະ ຂອງລູກແຮງງານເນາະ ໄປໂຮງຮຽນເນາະ ຫຼືວ່າໂຮງຮຽນວັນแรกเนาะ อนุบาล 2 เนาะ ว่ามีความรู้สึก หรือว่าคิดอะไรอยู่เนาะ แล้วเจออะไรบ้างเนาะ ที่โรงเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเนาะ มาคุยกับเด็กเนาะ วัย 4 ขวบเนาะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะ วันนี้ไบร์ทไปโรงเรียนใช่ไหม วันนี้ใช่ไหม ไปโรงเรียนใช่ไหม
ครับ
ฮะ
มีอะไรบ้างเหรอ
มีอะไรบ้างที่โรงเรียนนะ
สไลเดอร์
มีสไลเดอร์ด้วย มีข้าวให้กินด้วยไหม
กินข้าวกับอะไรลูก
กินข้าวกับอะไรลูก
ไข่ดาว
ไข่ดาว
แล้วก็อะไรบ้าง
มีขนมกินไหม
มีไหมขนมลูก
ฮะ มีขนมกินไหมลูก
มาปีโป้
มีปีโป้ด้วยเหรอ
แม่เอาให้
มีอะไรบ้าง กับข้าว
มีของเล่นอะไรบ้างที่โรงเรียนน่ะ พูดสิ
เสือ
มีเสือด้วย
ทีวีใหญ่ด้วย
มีอะไรบ้างเนี่ย ฮะ
ยีราฟ
มียีราฟด้วย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อีก
มีไดโนเสาร์แค่ตัวเดียว
มีแค่ตัวเดียวเหรอไดโนเสาร์ ครับ เลย
มีแตงโมด้วย
ข้าวเที่ยงเขาให้กินไหมลูก
กินข้าวกับอะไร ไข่ดาวหรือว่าไข่เจียว
ไข่ดาว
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 อร่อยไหมคะ อร่อย
อร่อย พูดสิ
อร่อย
อร่อย
คุณครูใจดีไหมครับ
กี่คนลูก คนเยอะไหมไปโรงเรียน
เยอะ
เด็กหรือว่าผู้ใหญ่ไปโรงเรียนลูก
เด็ก
มีแต่เด็กเหรอ อีพ่อไปได้ไหม ทำไมอ่ะ
โอ้ พ่อไม่ใช่เด็ก
เออ อีพ่อไม่ใช่เด็ก ไปไม่ได้ แล้วพรุ่งนี้อ้ายไปอีกไหม
ไป บอกพ่อสิ
อ้ายชื่ออะไรนะ ชื่อเข้าโรงเรียนชื่ออะไร
สุรชัย
เมื่อกี้คุณครูบอกอ้าย
บอกอ้ายอะไร
อ้ายชื่ออะไร
น้องอ้ายเลย
เออ น้องอ้ายเลย คุณครูเรียก คุณครูก็จะเรียกชื่อเล่นน้องอ้าย
มานี่ หันหน้ามานี่ หันหน้ามาก่อน เออ คุณครูเรียกชื่อเล่นอ้ายอะไรนะ ชื่ออ้ายชื่ออะไร น้องอ้ายเหรอ
อืม
แล้วที่นู่นล่ะมีใครบ้าง ไอ้ตัวเล็กชื่ออะไรตัวเล็ก
อากู
พูดสิ
มันเป็นอากูของพี่เจสิน
อ๋อของอากูของพี่เตซิน
ไม่ใช่ของอายแต่ว่ามันคือของพี่เจสิน
ไปโรงเรียนสนุกไหมล่ะ
สนุกไหมไปโรงเรียน
สนุก
ร้องไห้ไหมล่ะ
ร้องไห้ทำไมลูก
เมื่อกี้ไอ้นั่งดูการ์ตูนอยู่ฝนตกตกออกมา
ดูหนังการ์ตูน คุณครูได้แปรงฟันใช่ไหมคะ
ไม่ได้แปรงฟัน
น่าจะเป็นพรุ่งนี้
ไปวันแรกสนุกนะ สนุกไหม
สนุกมาก เพื่อนเยอะด้วย บอกพ่อสิ
สนุกไหมลูก ไปวันแรกสนุกไหม ฮะ
สนุกไหมครับ บอกพ่อสิ
เอาอยากพูดกับพ่อ อยากพูดต่อตัวเอง